สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายพงศธรทิวทองและ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัตดาวันจันทสงเคราะห์ค่ะ
สวัสดีครับผมรัฐพงศ์ศรีดาครับ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ลูกโป่งในขวดน้ำนะครับ อุปกรณ์ของเราจะมีขวดน้ำแล้วก็ลูกโป่งนะครับ เราจะเริ่มการทดลองได้เลยนะครับ โดยการยัดลูกโป่งเข้าไปในขวดน้ำนะครับ และเราก็จะเริ่มเป่าลูกโป่งลูกสีชมพูก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าลูกโป่งลูกสีชมพูไม่สามารถเป่าได้นะครับ และเป่าลูกสีน้ำเงินครับ ปรากฏว่าลูกสีน้ำเงินสามารถเป่าได้นะครับ
ค่ะเคล็ดลับการทดลองนะคะ ขวดน้ำทั้งสองขวดมีลักษณะแตกต่างกันคือ ขวดสีน้ำเงินที่สามารถเป่าลูกโป่งได้ เพราะว่าเราจะเจาะรูไว้ด้านล่างนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเป่าลูกโป่งเราจะต้องไล่อากาศออกไปนะคะ รูที่เราเจาะไว้จะช่วยให้เราสามารถไล่อากาศออกไปได้ ส่วนลูกโป่งสีชมพูที่เราไม่สามารถเป่าได้ คือเราไม่ได้เจาะรูไว้ด้านล่างนะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถไล่อากาศออกไปได้ทำให้เราเป่าลูกโป่งไม่ได้ค่ะ
และเราก็จะลองเป่าลูกโป่งสีน้ำเงินอีกครั้งนะครับ และลองเอานิ้วออกครับ จะเห็นได้ว่าลูกโป่งจะแฟบนะครับ นี่คือวิธีการเป่าลูกโป่งในขวดน้ำนะครับ และพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ เชิญการทดลองต่อไปเลยครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญานีคิดถูกค่ะ และ
นางสาวหทัยชนก อุ่นศรีค่ะ
นางสาวพิชาเทพพับค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมานำเสนอการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องทะเลในขวดนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ สีน้ำเงิน น้ำมัน น้ำเปล่าและขวดน้ำค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ
สำหรับวิธีการทดลองนะคะ เติมน้ำลงไปในขวด 1-3 ส่วนค่ะ ค่ะ แล้วก็เติมสีน้ำเงินลงไปค่ะ เขย่าเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้สีของน้ำทะเลแล้วค่ะ ค่ะ โดยสังเกตนะคะ เราจะพบว่าเวลาเราไปทะเลเราจะเห็นทะเลมีคลื่นใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมาทำคลื่นทะเลกันค่ะ โดยการเติมน้ำมันลงไปในขวดนะคะ เติมช้าๆค่ะ ระวังหกค่ะ เติมจนเต็มขวดเลยค่ะ ค่ะ ก็โยกไปโยกมานะคะ สักพักหนึ่ง ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลื่นที่เป็นในท้องทะเลแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอทะเลในขวดเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวอาทีมาแข่งขันและ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวรัตดาวันจันทสงเคราะห์
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องขวดน้ำฝักบัวค่ะ อุปกรณ์การใช้ในการทดลองนะคะ 1. ขวดน้ำที่เจาะรูไว้ใต้ก้นขวด 2. กะละมังนะคะ 3. และขวดน้ำเปล่านะคะ ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้นะคะ เทน้ำเปล่าลงไปในขวดน้ำที่เจาะรูไว้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาขวดน้ำให้สนิทนะคะ พอยกขวดน้ำขึ้นมาจะพบว่าน้ำไม่ไหลออกจากขวดหรือว่าไหลช้านะคะ พอเปิดฝาขวดน้ำออกมาจะเห็นว่าน้ำไหลแรงนะคะ ฟังผลสรุปการทดลองเลยค่ะ
ค่ะที่เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความดันในอากาศในขวดน้ำนะคะ เมื่อเราเปิดฝาขวดน้ำออกจะเห็นได้ว่าน้ำไหลแรงนะคะ แต่เมื่อเราปิดฝาขวดน้ำจะเห็นได้ว่าน้ำไม่ไหลหรือว่าไหลช้านะคะ เป็นเพราะว่าความดันในอากาศ